ก็มาถึงแล้วนะครับลานจอดรถพระราชวังบางปะอินครับ ก็วันนี้วันปกติไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับรถบัสรถทัวร์ก็มีรถตู้เยอะส่วนมาก ครับ บัตรเข้าชม 40 บาทพระราชวังบางปะอิน แต่ห้ามถ่ายคลิปนะครับห้ามถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกรายละเอียดในพระราชวังด้วยนะครับ การแต่งกายนักท่องเที่ยว นะครับมีการแต่งแบบสุภาพกับไม่สุภาพนะครับ <coughs> ขีดถูกนี้คือแต่งแบบสุภาพแล้วก็กากบาทนี้คือไม่ได้นะครับแต่งแบบนี้ไม่ได้เข้าไปในเขตพระราชวังเนี่ยครับ ก็ นุ่งขายาวครับผมให้ใส่ขายาวนะครับ อ๋อใครที่จะใส่ชุดครุยเข้าไปถ่ายก็ไม่ได้นะครับ กากบาทนี่คือไม่ได้ เครื่องหมายถูกนี่คือได้นะครับ กางเกงขาสั้น กระโปรงสั้นอันนี้ไม่ได้อ๋อนะครับชุดกีฬาชุดนอนเสื้อแขนกุดก็ไม่ได้ ใครที่จะเข้ามาชมเนี่ยต้องแต่งตัวให้ถูกด้วยนะครับ ภายในพระราชวังมีการติดตั้งระบบโทรทัศน์วงจรปิดทั่วบริเวณ
ท่านก็ไม่ให้ใส่ด้วย
ห้ามนำสัตว์เลี้ยง
โอ้โหที่ถ่ายรถก็จะพังพอ
ห้ามใช้เครื่องขยายเสียงนะครับ
ชุดดำที่บอกเสื้อแขนกุดเดินก็เข้าไม่ได้
เขตพระราชฐานห้ามพกพาอาวุธทุกชนิด Do not wear เสื้อแขนกุดก็ไม่ได้ ส่วนมากเป็นรถตู้ครับ ที่มาเที่ยว
หายไป20บอกว่ามันใจเลย โอ้คันป้ายดำมันไปลบนี่แหละลบตรงลบหยังแบบ
这件啊？哦，红色的吗？不是不是，这件素脚的。哦，素脚的。哎，那不要这样子啦。
哎，不会较紧的。
谢谢哎，我买这个，这个耶。我奶奶哦。哎，这个
Have every careful traveling, getting pregnant, this kind of things.
So no smoking, no birth control.
Not even No, no, ever.
What else could we
Yeah, it depends on the, yeah.
Yeah, depends on, yeah.
สำนักงานพระราชวังบางปะอิน ทางเข้าครับ อ๋อเขาเก็บบัตรที่นี่เหรอ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็จะเป็นด้านในนะครับ ห้ามถ่ายคลิปนะครับ ก็จะไม่ได้ถ่ายแค่มาดู พระราชวังบางปะอิน อาณาบริเวณกว้างขวางมาก ทางเข้า entrance นะครับด้านใน ก็จะมีรถกอล์ฟ เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ เลยได้ถ่ายจากรั้วด้านนอก ก็จะมีทุกเชื้อชาติครับมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็น ยุโรป เอเชีย ส่วนมากก็จะเป็นทัวร์รถตู้กัน ทัวร์ย่อยๆนะครับไม่ใช่ทัวร์ใหญ่ เปิด 8 นาฬิกาถึง AM PM ถึง close 04 PM 04 PM คือ 4 ทุ่มหรือเปล่าไม่ใช่ ปิดจำหน่ายบัตร 16.00 น.เปิดจำหน่าย 8.00 ปิด 16.00 บ่าย 4 เหรอบ่าย 4 โมงเหรอนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี้คือพระราชวังบางปะอินนะครับเห็นเขาบอกว่าห้ามถ่ายคลิป ก็เลยได้แต่มองเข้าไปครับผมไม่เข้าเพราะว่าถ่ายคลิปไม่ได้ เป็นทำเลที่สวยงามจริงๆครับไม่แปลกใจเลยที่มาสร้างพระราชวังที่นี่เพราะว่า โอ้โหบรรยากาศทำเลทุกอย่างแบบดีมาก น่าอยู่นะครับคือน่าอยู่มาก รายล้อมไปด้วยแม่น้ำ คือแบบร่มเย็นนะครับร่มเย็นเย็นมากอากาศเย็น เวลาจะเดินทางก็โดยทางเรือถ้าเป็นสมัยก่อนนะ สมัยก่อนที่ไม่มีรถยนต์ เพราะว่าต้องเดินทางด้วยทางเรือเท่านั้น นะครับ เป็นทำเลที่สวยงามน่าอยู่จริงๆ เย็นมาก อากาศเย็นสบาย แม่น้ำเจ้าพระยาลิบๆครับ เป็นปากแม่น้ำป่าสักครับตรงนี้
เดินไปเดินมาเนี่ยเริ่มชินเลยไหมเวลาฉันเดินฉันก็จะเดินแบบนี้นะแล้วมันจะเดินมันจะดูสง่ามันจะดูสวย พอเราเดินแล้วมันกลายเป็นเดินตรงไปอัตโนมัติ ถ้าเราเดิน ขาจับจับ
เดี๋ยวดูปลา
ปลาแล้วปลาเราเดี๋ยวกินทั้งถุง
โอ้ย ปลาอะไรครับเนี่ยทำไมมันสีทอง
ปลาสวายปลาตะเพียนทองไง
อ๋อ
กินถุงเลย กินทั้งถุงไปไหนแล้วล่ะ
ไม่มันลอยเข้าเรือไปแล้ว
มันไม่ใช่มันจะกินถุงไปด้วยดิมันไม่ย่อยไง เออ เขาอุตส่าห์ไม่ให้ทิ้งไงทั้งถุงเนี่ย
เอาไปถึงแล้วมันยังไม่ได้กินเลย พี่ทำให้มันมานี่เหมือนจะจับมัน
จะบ้าจับ เชียคนนี้คนเลยไม่จับ
น้ำไปแล้วแย่
เร็วทิ้งเยอะๆหน่อยดิ
มันไม่กินหรอกพี่
เนี่ยนะปลาตะเพียนนั่นน่ะตรงนั้นน่ะปลาตะเพียนหมดแหละนั่นน่ะ
มันลอยพลาสติกไม่กินหรอก
ก็เนี่ยเราอยู่เต้นๆอยู่นี่แหละ
เนี่ยไปแล้วไง
แล้วเขียวตรงไหนว่ามี
อ๋ออันนี้เป็นปลาจีน ปลาจีนปลากระโห้
ปลาสวายค่ะ
เดี๋ยวหัวไปยาดีกว่า
เหมือนโอ้ยถุงหล่น
ไปเลยต้องนอนลงไปถ้าจะเอาจริงอ่ะ
เหมือนปลาปิรันย่าเลย
ยองๆแล้วก็ที่หัวที่เหลือถ้านอนไปไม่เป็นไร
ไปก่อนเลย อย่าหาเรื่องเดี๋ยว
ได้ ที่ลงไปแล้วยุ่งกันนะเธอนะว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าวะ
ว่ายไม่เป็นหรอก
เออ กินตัวเธอไม่ไหวไว้เหนียว เหนียวไว้แก่แล้วเหนียว อ่ะไม่ได้มันไม่กระจุกเดียวกัน โอ้ยนี่
มันฉลาดพี่มันไม่มองเลยที่ถุงลอยไปอ่ะมันไม่มอง
มันไม่มองมันไม่เห็นมันไม่
กินไม่ได้
กินมือเลย
โอ้โหปลานั่นเยอะเลยปลา
ปลาจุกปลาตะเพียนอะไรนี่แหละมันจะแกะเอง เข้าไปในนี้ไปนะ
ได้ ลอยป่อง
เอ้าแล้วครับ มันมาหรือยัง
ถุงเขาไปไหนเนี่ย มันไม่โง่หรอกมันฉลาดมันไม่กิน ดีมันไม่กินมันติดคอตาย
ก็ใช่ไงสิ นั่นเดี๋ยวป้าจะดีด้วย
ที่นี่มีติดต่อเรือวัดลอยอังคารด้วยนะครับ พระมหาวรรณกร วรรณเมธี
ลอยไปนู่นแล้วอ่ะมันไม่ลง
ตอนนี้ก็จะข้ามกระเช้ากลับฝั่งแล้วนะครับ จะข้ามกระเช้ากลับฝั่งแล้ว ตอนนี้กระเช้าข้ามไปรับคนที่ฝั่งโน้นอยู่ ไหนล่ะ อ๋อโน่นโน่นกำลังจะลอยข้ามมา ให้ไปขึ้นฝั่งโน้นนี่หว่า ทางนี้เป็นทางออก
สลับกันเนี่ย
ฮะ
สลับกันนี่มันไปคันหนึ่งมาคันหนึ่งเห็นป่ะล่ะสลับกัน
เอาเราคนละกระเช้ากันที่เรามา
เออ
ข้อต่อ PVC 45 องศา
นี่เดี๋ยวเรากระเช้าเดียวกันที่เรามานี่แหละอันเนี้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
ท่อ PVC 4 ฟุตยาว
เมื่อเช้าเราก็มาเมื่อกี้เรามาอันนี้แหละ
เออแล้วมันมีสองอันงั้น
เออ
แกมก้ามปู 4 ฟุตท่อขาว PVC ฟุต พลาสติกเบอร์ 7 สกรูเกลียวปล่อยเบอร์ 7
เราไป
ไปเนี่ยไปก็ได้10 คน ไปได้10 คน พอหรอกหนุ่มก็ไปได้เนี่ยไปได้หมดแหละหนุ่มไปเปล่า ไปหนุ่มก็ไป บอกแล้วไปได้10 คนไง ขอให้พี่ก็ถ่ายดีกว่าพี่ก็ถ่ายเก่ง พี่คนนี้ก็ถ่าย หนุ่มถ่ายหนุ่มถ่ายป้าหน่อยว่ะถ่ายป้าสาม
ไปรับ
ไปมาลูกได้มาลูก
ยังไม่มีคน
ไปก็ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวสักเดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวถือมือ เดี๋ยวมันเดี๋ยวสามคนเดี๋ยวไปแล้ว แต่ไหมก็ได้ ได้ไหมลูกขอบคุณมาก ระวังมือนะเพราะมันพอดีอ่ะ เขาบอกพอดีเลยแหละ
เห็นแล้ว
อยากขึ้นได้ไหม
ได้นะ
นะดู
อ่ะได้แค่นี้
ขึ้นดีๆก่อนดีๆนะ มันโยกเหมือนกันเนี่ย มันโยกเรือมันโยกอ๋อไอ้นี่มันโยกเราก็ดูไอ้นี่โยก เรานึกว่าอิฐมันจะโยกได้ยังไงเนี่ย ไปกินน้ำลงไปหาจิ๋วดิจิ๋วจอดตรงไหน
น้ำอยู่ในรถ
เออที่นั่นเลยเดี๋ยว ดูจิ๋วว่าจิ๋วจอดตรงไหนเดินจอดฝั่งโน้นแหละไปเดินอ้อมไปหน่อย
โอ้ก็ตรงนี้แหละ
ข้ามฝั่งมาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม